สวัสดีครับทุกท่านผมได้ตั้งใจเดินทางมาที่นครปฐมที่นี่ก็คือ พระปฐมเจดีย์ครับ ตอนที่มานะครับแดดสว่างมาก พอเดินได้สักพักหนึ่ง สามารถเดินได้ตลอดเลยนะครับ เดินได้ตลอดเราก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ ท่านใดที่ เปิด เฟซบุ๊ก มาแล้วก็มาเจอ เพจของผมมาเจอคลิปของผมก็ โมทนาบุญร่วมกันนะครับท่านไม่ได้มาในช่วงเวลานี้ ก็อย่างน้อยก็กดถูกใจโมทนาสาธุด้วยกันครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้มองเห็นนี่ก็คือ พระปฐมเจดีย์นะครับที่จังหวัดนครปฐมครับ ผมมาหลายครั้งนะครับ แต่ก็ห่างหายไปก็หลายปีเช่นเดียวกันครับกลับมาปีนี้ฮะ วันนี้เป็นวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เดินทางมาที่นครปฐม ตั้งใจมาสักการะ มหาเจดีย์ที่นี่โดยตรงเลยนะครับ องค์ประถมเจดีย์นี้มาให้ทุกท่านได้ทราบรายละเอียดและเนื้อหาสั้นๆสักนิดหนึ่งนะครับโอเคครับ ติดตามชมได้เลยครับ
วัดพระปฐมเจดีย์มีชื่อเต็มว่า วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นวัดที่มีพระเจดีย์ขนาดใหญ่ และเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญในจังหวัดนครปฐมครับ สถานที่แรกที่ผมจะพาไปกราบสักการะ คือพระร่วงโรจนฤทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์ พระร่วงโรจนฤทธิ์หรือหลวงพ่อพระร่วง มีชื่อเต็มว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตธรรมโมภาสมหาวชิราวุธ ราชปูชนียบพิตรเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ศิลปะแบบสุโขทัย ประทับอยู่ในท่ายืน ซึ่งตั้งอยู่บนฐานโลหะทองเหลืองลายบัวคว่ำบัวหงาย มีขนาดความสูงเมื่อวัดจากพระบาทถึงพระเกศประมาณ หก เมตร และใต้ฐานของพระร่วงโรจนฤทธิ์ยังเป็นที่บรรจุพระราชสรีลังคารในรัชกาลที่ หก อีกด้วย ส่วนใครที่กำลังเดือดร้อน ครอบครัวแตกแยก ทำธุรกิจแล้วไม่รุ่ง ชีวิตมีแต่ปัญหา ให้เราเดินทางมากราบไหว้ หรือสวดคาถาบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์เป็นประจำ ก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา และทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตและอุปสรรคต่างๆไปได้ สถานที่ต่อมาที่ผมจะพาไปชม คือพระปฐมเจดีย์ครับ พระปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์องค์แรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เป็นพระเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ มีลักษณะเป็นทรงระฆังคว่ำ โครงสร้างของพระเจดีย์นั้นทำมาจากไม้ซุง รัดด้วยโซ่ขนาดใหญ่ ก่ออิฐ ฉาบปูน และประดับด้วยกระเบื้องสีเหลืองแสด ภายในพระเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก และสิ่งที่ผู้คนนิยมทำเมื่อมาถึงองค์พระปฐมเจดีย์นั่นก็คือการเดินรอบพระอารามชั้นนอกหรือชั้นในก็ได้ โดยให้เราเดินให้ครบสามรอบ จากนั้นให้อธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ต่อมาที่ผมจะพาไปชม คือวิหารพระพุทธไสยญาติ หรือวิหารพระนอนครับ ภายในพระวิหารหลังนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยญาติองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นพระประธานในวิหารนี้ครับ สถานที่ต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กัน คือพระพุทธรูปศิลาขาว หรือหลวงพ่อประธานพร พระพุทธรูปศิลาขาวเป็นพระพุทธรูปในศิลปะทวารวดี ทำด้วยศิลาขาว เป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา โดยบริเวณนี้เป็นที่ที่คนส่วนใหญ่มักมากราบไหว้ขอโชคลาภและขอพรกันอย่างเนืองแน่น และนี่ก็คือสถานที่สำคัญภายในวัดพระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ หากท่านผู้ชมท่านใดต้องการเดินทางมากราบสักการะองค์พระปฐมเจดีย์และหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ก็สามารถเดินทางมาได้ครับ โดยวัดพระปฐมเจดีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐม ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง โดยจะเปิดให้เข้าไปกราบสักการะตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งด้านข้าง เวลามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนจากทางเรา
เรื่องราวที่ทุกท่านได้ติดตามมาก็มีประมาณนี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ